ตั้งกล้องตรงไหนดีอะ ดีไหมเอาอะไรตั้งอะ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มีภารกิจเขาก็จะไม่เห็นว่าเราทำอะไรเพราะสอนไม่ถ่ายให้นะอุ้ยอะ
ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี แล้ววันไหนเธอ ใจไม่ดี
โอ้ย ปั่นจักรยานเล่นกันไป ปั่นจักรยานเล่น
เอาไปเล่นเลยไหมตรงทะเลหมา
ฮะ
เอาไปเล่นตรงทะเลหมาเลยไหม
อะไรนะไอหมา
ไม่รู้จักทะเลหมาดูดิเว้ยเด็กเพิ่งเกิด <laughs> นี่ค่ะทะเลหมา
เอากี่เม็ดอ่ะ
เล่นไปเถอะมีเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บใหม่ไป บอกมีเยอะอ่ะไปไปไป ลงได้ไหม โอ้ยลงน้ำไหมน่ะ เอาให้หมดเลยไหม ต้องเติม เต็มเลยเดินได้ปะสนุกอ่ะสนุกไหม
ทีนี้หมดเลย
กลับบ้านแล้วนะ เพื่อนรัก เราไปกลับบ้านแล้วนะ
แล้วก็กลับ